เรื่องนี้ย้อนไป 440 ปีก่อนคริสตกาล ฟิดิอัสเป็นช่างแกะสลักที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคกรีกโบราณ เขาได้รับการว่าจ้างให้สร้างรูปแกะสลักของเทพบนวิหารพาเทนอน ซึ่งตั้งอยู่ที่นครเอเธน เมื่อฟิดิอัสรับงานมาก็ตั้งใจแกะสลักตั้งใจทำงานสุดฝีมือ และเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อย เขาก็ไปรับค่าจ้าง แต่ผู้ดูแลบัญชีประจำวิหารพาเทนอน ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินจำนวนเต็มตามที่ตกลงกันไว้ในตอนแรก และขอจ่ายแค่ครึ่งเดียว โดยให้เหตุผลว่ารูปสลักหินที่ท่านสร้างนั้น มันตั้งอยู่บนหลังคาของพระวิหาร ซึ่งอยู่บนภูเขาสูงสุดของนครเอเธน ผู้คนที่มากราบไหว้เทพก็จะได้แค่เงยหน้า แล้วมองเห็นด้านหน้าของรูปแกะสลักเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ทางวิหารจะจ่ายเงินค่าแกะสลักเฉพาะด้านหน้ารูปปั้นเท่านั้น ฟิดิอัสไม่ได้ขึ้นเสียง แต่กล่าวไปเนิบๆว่าด้านหลังรูปปั้นแกะสลักที่ท่านพูดถึงนั้น แม้มนุษย์จะไม่มีใครเห็น แต่ทวยเทพจะมองเห็น และสุดท้ายฟิดิอัสก็เดินออกจากวิหารไปด้วยเงินเต็มจำนวน นี่คือหนึ่งในเรื่องเล่าที่คมมากๆ ในหนังสือคมคิดดักเกอร์ เมื่อคุณมีงานทำจงเป็นคนทำงานให้ละเอียดรอบคอบ แม้จะไม่มีใครมานั่งเฝ้าดู จงเป็นคนที่ทำงานละเอียดที่สุดในแผนก ถ้าคุณทำธุรกิจจงเป็นคนที่ละเอียดที่สุดในอุตสาหกรรมเดียวกัน ทุกครั้งที่ทำงานใด ๆ จงตั้งใจและท่องกับตัวเองไว้ว่า แม้จะไม่มีมนุษย์คนใดเห็นในสิ่งที่เราทำแต่ทวยเทพจะมองเห็นแน่นอน